หวัดดีครับ กะทีมงานรถไถของเฮา มื้อนี้เฮามาพูดคุยในเรื่องก่อนการไถนานะครับ มีบางคนเขามาเม้นผม ผมโพสต์คลิปหนึ่งไปนะครับ เม้นว่าไถวิธีนี้มันช้าว่าซั่น เปลืองน้ำมันพร้อม บัดนี้ผมเม้นกลับไป ต้องไถวิธีใดมันจั่งเร็ว แล้วก็จั่งบ่เปลืองน้ำมัน ในเรื่องของการไถช้าไถเร็วเนี่ย อันนี้นะครับ มันเกี่ยวกับเจ้าเนี่ย ขี่ช้าขี่ค่อย เจ้าขี่ช้า สิมาขี่คือเต่าเนี่ย มันก็ช้าแล้วเนาะ นะ ถ้าขี่เร็วมันก็สิเร็วนะครับ ผลงานก็จั่งว่ากันอีกเทื่อนึงนะ อันนี้ในเรื่องของคลิปที่ผมโพสต์ไป ผมไถคลิปนั่นนะฮะ ผมไถจากในเข้านอกนะ นาของเขาเจ้าเนี่ยมันเป็นนาแบบสี่เหลี่ยมผืนผ้า มันบ่ได้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุจักรนะ พอสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ย ผมก็ไถจากข้างนอกเนี่ยเข้าข้างใน ไถเก็บข้างนอกสองฝั่งนะครับ ก็ค่อยๆเก็บเข้า เก็บเข้าเรื่อยๆ จนฮอดร่องกลางนะฮะ โดยฝั่งนี้เนี่ยผมจะเอาไว้เก็บทีหลังนะครับ หัวท้ายเนี่ยผมจะเอาไว้เก็บทีหลัง บัดนี้เขาเจ้าเลยว่า เอ้า คือไถจั่งซี้ว่าซั่น มันช้าเด้แบบนี้ เฮ็ดให้งานช้าเปลืองน้ำมัน เอ้า มันสิมาเปลืองจั่งใดนะ ระยะทางเนี่ย จากฝั่งนี้มาฝั่งนี้เนี่ย มันบ่ได้ฮอด 100 เมตรนะ บ่แม่น 40-50 เมตรนะครับ มันบ่ได้ไกลปานนั้น ผมก็เลยแล่นเก็บนะฮะ สองฝั่งนี้ แล้วที่เหลือจั่งมาเก็บเอา ผมก็เบิ่งหน้างานอยู่นะครับ ถ้าหน้างานแบบนี้ เอาสมมุตินะ หน้างานเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัส หรือบ่แม่นสี่เหลี่ยมจัตุรัส เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็ได้นะ แต่ว่าสองฝั่งเนี่ย สองฝั่งนี้นะครับ สองฝั่งนี้เนี่ยมันห่างกัน สมมุตินะ จากฝั่งนี้เนี่ย ฝั่งนี้ จากฝั่งนี้มาฮอดฝั่งนี้เนี่ย มันห่างกันหลาย ห่างกันจน 40-50 เมตร 60 เมตรจั่งซี้ ผมก็จะไถแบบเนี่ย ไถจั่งซี้ปึ๊บ ไถมานี่ แล้วก็แล่นเก็บมาเลยนะครับ แล่นเก็บอ้อมเข้า อ้อมเข้าข้างใน อ้อมเข้าไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ย แบบนี้มันก็จั่งสิบ่เสียเวลาเฮา บ่แม่นว่าสองฝั่งนี่มันกว้างนะครับ แล้วเฮามาเก็บ ค่อยเก็บทีละฝั่ง ค่อยเก็บฝั่งนี้แล้ว แล้วก็มาเก็บฝั่งนี้ แล้วก็แล่นถิ่มเปล่ามา แล้วก็มาเก็บฝั่งนี้ แล้วก็แล่นถิ่มเปล่ามา แล้วก็มาเก็บฝั่งนี้เข้าไปเรื่อยๆ แบบนั้นมันสิเฮ็ดให้เฮาเปลืองน้ำมันนะ ถ้ามันไกลอีหลีมันก็เปลืองนะครับ แต่ว่าถ้ามันใกล้แบบนี้ มันบ่ได้เปลืองปานนั้นนะ มันบ่ได้เปลืองปานนั้น อันนี้เว้าในกรณีการไถนาแบบจากข้างนอกเข้าข้างในนะ ถ้ามันเป็นพื้นที่คือผมว่าเนี่ย สองฝั่งนี่มันกว้างเนี่ย ถ้าเฮาสิแล่นมานี่ แล่นตัวเปล่ามานี่ แล้วมากินตรงนี้ พอไถมาฮอดหม่องนี้แล้วก็แล่นตัวเปล่ามาฝั่งนี้เนี่ย แบบนั้นเปลืองอีหลีถ้ามันไกลนะ แต่ถ้ามันใกล้แบบนี้ เฮาสามารถแล่นขวมมาได้นะครับ มันบ่ได้อันนั้นปานนั้น เอ้า คันเจ้าอยากประหยัดอีหลีน่ะ เวลาเจ้าขี่ไปหน้างานน่ะ ขี่รถไปหน้างานน่ะ ออกจากบ้านไปจนไปฮอดหน้างานน่ะ เจ้าสิไปขี่เฮ็ดหยัง เจ้าสิไปสตาร์ทเฮ็ดหยังซั้น เจ้าคือบ่เอาอันลูกกับเมียน่ะ ซุกไป อันนี้เว้าตามความเป็นจริงเลยเด้นี่ บ่ได้โลกสวยนะครับ โลกสวย ขออภัยนำนะครับ โลกสวยนะ ถ้าย้านมันเปลืองปานนั้นนะครับ เจ้าสิขี่รถไปหาหน้างานเฮ็ดหยัง คือบ่ดับเครื่องแล้วไปฮอดหน้างานจั่งสตาร์ทเครื่องแล้วไถไปนะ แต่ให้เว้ากันหลอนๆ ปานนี้โลดไปนะ พอไปฮอดหน้างานปั๊บ คันเจ้าอยากประหยัด อยากประหยัดย้านมันเปลืองคักปานนั้นนะ พอเจ้าไถไปเนี่ย ไถมาฮอดหม่องนี้แล้วปึ๊บ เวลาเจ้าสิกลับรถกลับหยังเนี่ย เจ้าสิสตาร์ทเฮ็ดหยังซั้น เจ้าคือบ่ดับเครื่อง แล้วก็ซุกรถเอานะครับ ซุกรถกลับ พอจั่งสิไถจั่งสตาร์ทเครื่องไถมาจั่งซี้ คันย้านประหยัด อยากประหยัดปานนั้นก็ได้ ย้านมันเปลืองปานนั้นก็ได้นะ แต่ให้เว้าหลอนๆ จั่งซี้โลดไปนะฮะ มันสิเปลืองบ่เปลืองเนี่ย มันขึ้นอยู่หลายปัจจัยนะครับ หนึ่ง ขี้ดินนะครับ มันเป็นดินเหนียวดินทามเนี่ย มันไถยากนะครับ ไถแล้วบ่ไปเนี่ย มันหนักรถจั่งซี้ อันนั้นมันเปลืองน้ำมันแท้นะครับ สอง เจ้าไถแบบไถเลิกจั่งซี้ มันสิแล่นเร็วก็บ่ได้แม่นบ่ล่ะนะฮะ ไถเลิกมันก็ต้องหนักรถเป็นธรรมดา มันก็ต้องค่อยๆ แล่นช้าไปนะ ต่อไปนะฮะ ก็ในเรื่องของนาของแต่ละคนมันก็บ่คือกัน ห่าลางคนเนี่ยมันบ่แม่นเป็นรูปจั่งซี้นะ นาที่ไปไถมาเนี่ย เอา เป็นรูปจั่งซี้แหม โค้งมาจั่งซี้ โค้งมาแบบนี้ปึ๊บ เป็นเหลี่ยมจั่งซี้ แล้วก็มาแบบนี้ บาดนี้ มาแบบนี้ แล้วก็เป็นจั่งซี้ ห่าลางคนนะ ห่าลางคนเนี่ย เป็นสี่เหลี่ยมจั่งซี้มา ป๊าบ แล้วก็เป็นเหลี่ยมไป บาดนี้เสียงมาจั่งซี้ แล้วก็มาจั่งซี้ แล้วก็เสียงเข้าจั่งซี้ มาจั่งซี้ อันนี้ผมเว้าตามความเป็นจริงเด้นี่ มีอีหลีนาจั่งซี้ ห่าลางคนนะ นาห่าลางคน แบบนี้ตรง เนี่ย ฝั่งนี้ตรง พอมาฮอดหม่องนี้ โค้ง บาดนี้โค้งมาจั่งซี้ เสียงมาจั่งซี้ มีเบิดเอาโลด ห่าลางคนนะ ห่าลางคนน่ะ นาเป็นสี่เหลี่ยมจั่งซี้ แต่ว่าโพนตอไม้กองอากซากอยู่นะ ห่าลางคนเป็นแบบนี้บ่พอนะ เป็นแบบนี้บ่พอ ยากหลาย มีฮอดตอไม้ยากเพิ่มเข้าไปอีกนะครับ มันก็ขึ้นอยู่หลายปัจจัยนะครับ ขึ้นอยู่หลายปัจจัย บ่ซั้นก็คันย้านเปลืองหลายนะครับ น้ำมันนะ ให้จอดอยู่เฮือนเด้อครับเด้อ อย่าไปหาไถนะครับ อย่าไปหาไถนะ เฮาเฮ็ดหยังเฮาก็ต้องเบิ่งอยู่หน้างานนะครับ ผมบ่ได้มีวิธีอิหยังมาแบบเป็นตัวกำหนดนะ ว่าเฮาต้องสิเอาวิธีนี้ตลอดไปนะครับ เฮาเบิ่งที่หน้างาน ปรับเปลี่ยนไปตามหน้างาน บ่แม่นว่า เอ้า เจ้ากินข้าวกับทอดไข่ก็สิทอดไข่ไปเบิดปีเบิดชาติ เช้าเที่ยงแลงก็ทอดไข่ เช้าเที่ยงแลงก็ทอดไข่นะ มันก็บ่ไหวนะครับ มันก็เบื่อนะฮะ นะ พอไปฮอดงานใหม่เฮาก็ เอ้า เปลี่ยนวิธีไปเรื่อยๆ ฮอดงานนี้ มันเป็นจั่งซี้จั่งซี้ เฮาก็ปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ไปนะ บ่แม่นว่า เอ้า เจ้าไปอยู่อีกหม่องหนึ่ง ไข่บ่มีจั่งซี้ เจ้าก็สิแล่นไปหาไข่มาจั่งซั้น แล่นไปหาไข่ แล่นไปหาซื้อไข่ตินะ เจ้าอยู่เป็น 10 โล 30 โลจั่งซี้ เจ้าต้องแล่นไปหาซื้อไข่มาทอดกินอีกตินะ มันก็สิเพิ่มความยากไป เจ้ามีปูมีปลาเจ้าก็กินไปติล่ะนะ เฮาก็ปรับเปลี่ยนสถานการณ์ไป อันนี้การไถนาก็คือกัน พอไปพ้อนาแต่ละท่งมันเป็นจั่งซั้นจั่งซี้ เฮาก็ปรับเปลี่ยนไปนะครับ นะ ก็ตามนั้นนะฮะ ตามนั้น ส่วนการไถนามีอีกหลายแบบนะครับ เดี๋ยวผมสิมาเล่าให้ฟัง ปีนี้ขนาดอันนี้เด้นี่ ขนาดผมเฮ็ดใหม่ๆ เด้นี่นะ ผมรับรู้ได้นะครับ ผมรับรู้ได้เลยล่ะ แล้วก็พ้อหลายหลายคนหลายความคิด แล้วก็พ้ออันนั้นนะฮะ หลายอย่างหลายแนวนะ ขนาดมือใหม่เพิ่งจะเฮ็ดปีแรกเด้นี่ ก็เลยว่า สรุปแล้วเนี่ย จนสิฮอดหม่อง จนมันสิแล้วนาแล้วนี่นะฮะ สรุปได้เลยว่า มันบ่มีอิหยังตายตัว อย่าไปยึดติดนะครับ วิธีนั้นวิธีนี้ คือจั่งการปั่นนาก็คือกัน เจ้าสิไปยึดติดปั่นจากนอกเข้าในปั่น ผมไปเห็นของเขาเฮ็ดนะ 108 คนนะ มันสิเฮ็ดคือกันอยู่ดอก ครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่งก็ไปคนละทิศคนละทางนะ แต่เป้าหมายก็มีอยู่คือกัน ก็คือให้งานออกมาดีอยู่แค่นั้นนะครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็มาพ้อกันเพียงส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ